สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ และ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนเหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของน้องนะคะ ก็คือก่อนที่จะมาเจอกับป๊าป๊านะคะ น้องก็ได้มีโอกาสได้คุยกับฝรั่งก่อนหน้านั้น2คนนะคะ น้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะ น้องก็ได้มีโอกาสได้คุยกับฝรั่งก่อนหน้านั้น2คนก็คือประเทศออสเตรเลียนะคะ คนหนึ่งแล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะไปฟังเรื่องที่น้องเล่านะคะ ยังไงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ น้องก็จะเล่าถึงผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะคะ ก็คือว่า2คนเนี้ยคือเขาเข้ามาในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ ใกล้เคียงกัน ดังนั้นมันเลยเป็นช่วงเวลาที่ น้องคุยอยู่กับ2คนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แต่ว่า2คนนี้น้องก็บอกนะคะว่าฉันคุยกับถ้าน้องคุยกับฝรั่งออสเตรเลียอยู่น้องก็บอกว่าฉันคุยกับฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์อยู่นะ น้องคุยกับฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์น้องก็บอกว่าฉันกำลังคุยศึกษาดูใจอยู่กับฝรั่งออสเตรเลียอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพวกคุณเต็มใจที่จะคุยกับฉันพร้อมหรือว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้การเป็นเพื่อนกัน คุณยอมรับในสิ่งที่ฉันคุยกับคนนี้ได้ โอเค ฉันก็คุยกับพวกคุณอะไรน้องก็พูดอย่างเงี้ยนะคะ พวกเขาก็ยอมรับได้นะคะ แล้วก็พวกเขาก็ เปิดใจนะคะ ก็คือว่าผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะเขาเปิดใจ แต่ว่าผู้ชายออสเตรเลียเขายังไม่บอกอะไรน้องนะคะ ค่ะน้องก็จะพูดถึงผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะเขาเป็นคนนิสัยแบบเหมือนคล้ายๆคนเอเชียนะคะ คือว่า คือมันทำให้น้องรู้สึกว่าเหมือนคุยกับเขาแล้ว เหมือนเราคุยได้ทุกเรื่อง เหมือนเขาเป็นเพื่อนเราแก้เหงาคลายเหงาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขานิสัยดีเขามีน้ำใจนะคะ ก็มีอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ถามน้องนะคะว่า ถ้าฉันอยากซื้อที่นอนให้คุณ คุณโอเคไหมแบบเหมือนเช่าห้องให้คุณแยกอยู่ คือไม่ต้องอยู่รวมกับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ซื้อเตียงนอนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนนั้นน้องก็นอนอยู่กับเพื่อนนะคะ กับเพื่อนกับลูกชายเพื่อนนอนด้วยกัน แต่ว่าเราก็มีปิกนิกนะคะ แล้วก็กางมุ้งอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็เขาก็เห็น คือเขาก็อยากแบบเหมือนเช่าห้องให้เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้เป็นส่วนตัวเวลาเราคุยโทรศัพท์ เพราะว่าเวลาไทยกับเวลาสวิตเซอร์แลนด์มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เขาก็เกรงใจ กลัวว่าเพื่อนน้องแบบจะมีปัญหากับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคุยกันไปได้สักพักหนึ่ง น้องก็เริ่มรู้สึกแบบผู้ชายคนนี้ทำไมเขามีน้ำใจเขาดีจังเลยอะไรเงี้ย คือแบบทั้งๆที่เขาก็บอกว่าเขาก็คุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ แต่ว่า ทำไมเวลาคุยกัน เราใช้เวลาคุยกันอะ นานมากเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะเอาเวลาไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น ช่วงเวลาไหนอะไรน้องก็คิดอย่างเงี้ยนะคะ น้องรู้สึกว่าเหมือนประทับใจในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุยกันไปได้สักพักหนึ่งเขาก็แบบเหมือนว่าเขาก็ถามเรานะคะว่ารายได้อาชีพช่างทำผม คุณมีรายได้เดือนละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เลยว่ามันก็ไม่เยอะหรอก แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับลูกค้าในแต่ละเดือนว่าฉันมีลูกค้าเยอะแค่ไหน หรือว่าฉันได้เกี่ยวกับพวกเคมี หรือว่าขายผลิตภัณฑ์ พวกสินค้าภายในร้านได้เยอะมากน้อยเพียงใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็บอกเขานะคะ เขาก็เลยบอกว่า แบบเหมือนประมาณว่า ถ้าฉันจะช่วย support เธอ เธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เลยว่า เฮ้ยทำไมแบบมาแปลกๆ scammer หรือเปล่า น้องก็พูดอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็คิดในใจแต่ว่าน้องไม่ได้ถามเขานะคะ น้องก็คิดว่า scammer หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยถ้าคุณไม่รังเกียจนะ คือฉันจะส่งให้คุณใช้ทุกเดือนก่อนที่ฉันจะบินไปไทยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยมานั่งคิดว่า ถามเพื่อนปรึกษาเพื่อนปรึกษาแม่นะคะเขาก็เลยว่าก็ไม่เสียหายอะไรนี่ก็ให้เขาส่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องก็เลยตอบตกลงเขานะคะมันก็ไม่ใช่เงินที่มากนะคะตอนแรกนะคะมันก็ไม่ใช่เงินจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ส่งให้เดือนละ 15,000 15,000 12,000แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ส่งให้ทุกเดือน มีอยู่วันหนึ่ง ก่อนที่เขาจะบินมานะคะก่อนที่เขาจะบินมาเมืองไทย พอดีว่าลูกสาวน้องไม่สบายน้องก็เลยได้กลับบ้านน้องก็เลยได้กลับบ้านไปอยู่ดูแลลูกประมาณอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โทรคุยอยู่กับเราตลอดเขาก็เห็นลูกเราเวลาลูกเราไม่สบายอ้วกเป็นไข้เช็ดตัวให้อะไรเงี้ยคือเขาก็เห็นนะคะแบบน้องไม่รู้นะว่าคือเขารู้สึกรักน้องหรือว่าเขาสงสารน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยถามน้องว่าอ่ะแล้วคุณอยู่ดูแลลูกอย่างเงี้ยคุณไม่ได้ไปทำงานแล้วคุณมีรายได้ยังไง น้องก็เลยว่าเอาฉันก็ได้เงินเดือนจากที่คุณให้ มันไม่เยอะนะอะไรเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยว่า โอเคถ้างั้นฉันจะไม่ส่งให้คุณแล้วแต่ว่าฉันจะส่งให้คุณเป็นก้อน คุณโอเคไหมเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เลยบอกว่า น้องก็มองหน้าเขาแบบอึ้งๆอะค่ะแบบเหมือนประมาณว่าเอ้ยคุณจะส่งให้ฉันจริงเหรออะไรเงี้ยเอ้ย ทำไมคุณจะดีกับฉันขนาดนั้นน้องก็ถามเขานะคะเขาเลยบอกว่า ฉันรู้ว่าลูกคุณก็ไม่สบายแม่คุณก็ไม่สบายไม่แข็งแรงคือฉันไม่อยากให้คุณเป็นห่วงเรื่อง ทั้งพ่อแม่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็เรื่องรายจ่ายไม่พอใช้อะไรเงี้ยคือฉันจะโอนไปให้คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยถามว่าคุณจะโอนมาให้ฉันเท่าไหร่เขาก็เลยว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะโอนให้คุณเท่าไหร่แล้วคุณคิดว่าคุณจะเอาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าน้องก็เลยว่า น้องก็มานั่งคำนวณดูแล้วว่า น้องก็เลยว่าฉันขอ 70,000 ได้ไหม <laughs> น้องบอกเขาว่าฉันขอ 70,000 ได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวฉันจะส่งไปให้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ส่งมาให้นะคะ เขาก็ส่งมาให้น้องหลังจากนั้นเราก็คุยกันแบบเหมือนน้องรู้สึกประทับใจในตัวเขาอะนะคะก็มีเหตุการณ์ อยู่มาวันหนึ่ง ก็คุยกันเขาก็เลยบอกน้องว่า เนี่ย ถ้าตอนที่ฉันบินกลับไทยอ่ะ ฉันจะไปหาผู้หญิงที่ขอนแก่นก่อนนะแล้วฉันถึงจะไปหาคุณ เขาพูดอย่างนี้นะคะน้องก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย ทำไมเราเป็นตัวเลือกสุดท้ายเหรออะไรเงี้ยแบบถ้าเขาไปเจอผู้หญิงคนนั้นแล้วแบบ เหมือนเขาชอบผู้หญิงคนนั้นแล้วแบบ แล้วเขาแบบเขาไม่เลือกเราหรืออะไรเงี้ยคือน้องก็มองว่าเหมือนน้องเป็นตัวเลือกมันก็ไม่น้องคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนมันก็ต้องมีความรู้สึกเหมือนน้องใช่ไหมคะโอเคอยู่เขาก็มีสิทธิ์เลือก เราก็ตกลงกันแล้วตั้งแต่ตอนแรกแต่ในความรู้สึกว่า เราเป็นตัวเลือกสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยว่าฉันเป็นตัวเลือกสุดท้ายใช่ไหม เขาก็ให้เหตุผลนะคะว่า ฉันอยากคือผู้หญิงคนนี้คือเขาไม่สามารถ ไปไหนได้เพราะว่าคือเขาทำงานเป็นข้าราชการ อ่ะมันก็ยิ่งทำให้น้องรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้แล้วเขาต้องเลือกผู้หญิงคนนี้เลยเพราะว่าหน้าที่การงานก็ดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละแล้วทีนี้ก็มันก็ทำให้น้องใจออก พอน้องใจออกแล้วคือก็ยังคุยกันอยู่แต่ว่าก็แบบเหมือนแบบ คือมันซึ้งในน้ำใจที่เขาช่วยเหลือเรานะคะก็คุยกันอยู่ ก็พอหลังจากนั้นมาน้องก็คุยกับผู้ชาย ที่ออสเตรเลีย คุยกันเขาก็ดีนะคะแบบเหมือนเขาจีบเราเหมือนอะไรปากหวานผู้ชายออสเตรเลียค่ะปากหวานมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เขาก็ถามน้องนะคะว่าแบบคุณไม่อยากเป็นเจ้าของร้านเหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยว่า ฉันก็ในความฝันของฉันนะฉันอยากเป็นช่างผมมืออาชีพฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้าของร้านเพราะว่า ฉันก็เคยมีร้านมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าความรับผิดชอบมันเยอะหรือว่า มันบางทีถ้าเกิดมันไม่มีลูกค้ามันก็กดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยถามน้องว่า ถ้าเกิดคุณอยากเป็นเจ้าของร้านคุณก็บอกฉันได้นะก็คือว่าฉันจะลงทุนให้น้องเลย ทำไมผู้ชายเข้ามาหาเราแบบแปลกๆน้องก็คิดอยู่นะคะว่าแบบปกติฝรั่งเขาจะไม่แบบนี้แต่ทำไมผู้ชายคนนี้มาแบบนี้ น้องก็คิดว่าเป็นสแกมเมอร์แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆทำไมต้องมาลงทุนให้เราและบวกกับน้องก็คิดว่าแบบ นะถ้าได้มาง่ายแบบเนี้ยสงสัยผู้ชาย ประเภทเนี้ยสงสัยเขาต้องการแบบว่าหาใบเบิกทางเพื่อที่ว่าจะให้ผู้หญิงไทยเปิดธุรกิจให้ลงแล้วเขาลงทุนเป็นเงินอย่างเดียวถ้าเป็นเจอปัญหาอะไรมาเขาก็แค่หิ้วกระเป๋าใบเดียวกลับประเทศของเขาแต่ภาระปัญหาอะไรอยู่กับเราหมดน้องก็นอนคิดนั่งคิดอยู่ตั้งนานนะคะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเจ้าของร้านที่น้องทำผมด้วยค่ะน้องเจ้าของร้านนะคะเขาก็อยากเซ้งร้านเขาก็อยากขายร้านนะคะคือเขาอยากจะไปอยู่กับแฟนเขาอีกต่างจังหวัดแบบเหมือนเขาจะไปซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีแนวโน้มโครงการว่าจะไปอย่างนั้นเขาก็เลยแบบว่า เหมือน เขาก็เลยถามน้องว่าน้องอยากซื้อร้านไหมคือเขาอยากขายต่อให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็นอนคิดอยู่เป็นอาทิตย์นะคะน้องก็เลย เล่าให้ฝรั่งฟังนะคะน้องก็เล่าให้ฝรั่งออสเตรเลียฟังนะคะว่า เนี่ยเจ้าของร้านเขาจะขายร้านให้ฉันในจำนวนราคาเท่านี้อะไรเงี้ยถ้าฉันซื้อเขาจะให้ฉันราคาเท่านี้คือเขาจะไม่ขายแพงอะไรเงี้ยค่ะก็คือเพราะฉันทำงานอยู่กับเขาอะไรเงี้ยแล้วฝรั่งก็ถามน้องนะคะว่า รายได้ดีใช่ไหมโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยคือคุณคิดว่าโอเคลูกค้าเยอะไหมอะไรเงี้ยนะคะน้องก็เลยแบบถามเจ้าของร้านเขานะคะว่าหลังจากหักเงินเดือนให้พี่แล้วค่าเช่าค่านู่นค่านี่ก็คือรวมกับเงินเดือนที่เขาได้ด้วยอะไรเงี้ยก็คือ น้องเขาก็บอกมันก็โอเคเราก็เห็นบัญชีนะคะในแต่ละวันนะคะในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยน้องก็เลย โอเค เดี๋ยวตอบเขาว่าฉันจะซื้อฉันจะเอาตรงนี้อะไรเงี้ยถ้าคุณช่วยฉันอะไรเงี้ยน้องก็เลยไปบอกเขาว่าเออน้องจะเซ้งร้านตรงนี้นะอะไรราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าน้องเขาก็จะขายให้น้อง350,000นะคะแล้วทีนี้ฝรั่งเขาก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะส่งเงินไปให้คุณเดี๋ยวฉันจะส่งไปให้2รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบว่าเดี๋ยวรอเอกสารอะไรเซ็นสัญญาอะไรครบหมดก่อนงวดสุดท้าย คุณศึกษาดีๆนะฉันถึงจะโอนไปให้อีกอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นครั้งที่3คือเขาก็โอนมาให้น้องก่อนครั้งแรก100,000ครั้งที่2อีก100,000มันก็เป็น200,000ใช่ไหมคะแล้วมันก็เหลืออีกอยู่150,000แล้วพอดีว่า ประมาณ5วันหรือ6วันก็คือทางร้านก็คือว่าเพื่อนน้องที่เป็นน้าเจ้าของร้านนะคะเขาก็โทรมาว่าแบบเหมือนประมาณว่ามันจะมีคนมาตรวจร้านแบบเหมือนว่าเราจะได้เสียภาษีป้ายภาษีอะไรมันเยอะลูกยุ่งยากก็คือแบบว่า น้องเขาก็ซื้อมาต่อจากอีกคนนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยกลายเป็นเรื่องยุ่งยากอะไรเงี้ยน้องก็เลยว่า เฮ้ยทำไมมันยุ่งยากแบบนี้อะไรเงี้ยน้องเขาก็เลยบอกว่าพี่น้องไม่ หนูไม่ขายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าน้องเขาก็น่ารักนะคะเขารู้ว่ามันยุ่งยากเขาก็ไม่ต้องการที่ว่าจะมาโยนภาระให้เราเขาก็ไม่ขายให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยโทรไปบอกฝรั่งนะคะว่าฉันขอโทษนะคือฉันไม่ได้โกหกคุณนะก็คือว่า คือไม่ได้ขายแล้วคือเขาไม่ขายแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องภาษีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับร้านนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยว่าอ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยคุณไม่ต้องส่งมาแล้วนะเงินที่เหลือเดี๋ยวเงินก้อนเนี้ยฉันจะส่งคืนให้กับคุณน้องก็พูดอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยว่า เดี๋ยวเอาไว้นั่นก่อนอะไรเงี้ยพอวันหลังมาคุยกันน้องก็เลยว่าเอ้ฉันขอชื่อที่อยู่คุณได้ไหมแบบ หมายเลขธนาคารของคุณได้ไหมเดี๋ยวฉันจะไปธนาคารไปโอนเงินให้คุณเพราะว่าธนาคารมันก็อยู่ถัดจากร้านเสริมสวยไปประมาณ2ตึกใช่ไหมคะ น้องก็บอกเขาว่าฉันสะดวกที่จะโอนเงินไปให้กับคุณฉันขอแค่ที่อยู่ไอ เบอร์ธนาคารของคุณให้ฉันอะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าไม่เป็นไรเพราะฉันจะกลับประเทศไทยอยู่ เดี๋ยวคุณค่อยเอาให้ฉันก็ได้เขาก็พูดอย่างนี้นะคะฉันจะไปประเทศไทยอยู่น้องก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะเก็บไว้ให้กับคุณนะอะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นมาเราก็คุยกันเรื่อยๆทั้งสองคนเนี่ยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็ได้ มาเจอกับป๊าป๊าเนี่ยค่ะป๊าป๊าก็โผล่หน้ามา ก็ได้มาคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกป๊าป๊าว่าเออน้องก็คุยอยู่กับผู้ชายสองคนนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ป๊าป๊าก็เลยบอกว่า แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันคุยได้อะไรอย่างเงี้ยคุณสะดวกเวลาไหนที่จะให้ฉันโทรไปหาคุณคุณก็บอกมาได้อะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ชนกันกับสองคนนั้นอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะคะน้องก็เลยบอกว่าคุณโทรมาเวลานี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยกันพอคุยกันได้สักพักหนึ่งก็คือแบบเหมือนว่าเขาเริ่มรู้สึกประทับใจในตัวเรารู้สึกชอบเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยว่า รีบบินมาหาน้องก่อนนะคะรีบบินมาพบน้องก่อนอะไรเงี้ยพอได้มาเจอกันมาอะไรเงี้ย มันก็เริ่มรู้สึกผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นมาเขาก็บินมาเจอน้องครั้งที่สองก็คือแบบว่าเหมือนว่าพอมันได้มีอะไรกันแล้ว มันได้เริ่มรู้สึกแบบว่าเหมือนเขาโชว์ทุกอย่าง คือก่อนที่เขาจะบินมาให้เราเขาก็โอนเงินมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเขาแสดงความมีน้ำใจให้เราหมดทุกอย่าง มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบว่า เออ เราเลือกผู้ชายคนนี้ดีกว่า คือเขาไม่แบบว่า คือเขาไม่พูดคำหวานเหมือนไม่ได้จีบ แต่ว่าคือเขาทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้น้องรู้สึกว่าเออเลือกคนนี้ดีกว่า ดังนั้นน้องก็เลยโทรไปบอกผู้ชายสองคนนะคะว่าน้องตอนนี้น้องกำลังคบอยู่ ผู้ชายสวีเดน เอฉันคงจะไปพบพวกคุณไม่ได้อะไรน้องก็พูดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะโอนเงินคุณคืนให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาก็เลยว่า ไม่คุณไม่ต้องคืนให้กับฉัน เพราะว่าอย่างน้อยมิตรภาพดีๆระหว่างที่เราคุยกัน คุณก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันให้คุณแล้วก็คือให้อะไรเงี้ยคุณไม่ต้องคิดมากนะ ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย เราสามารถคุยกันได้ตลอดอะไร คุณมีปัญหาอะไร คุณอยากคุยเรื่องอะไร คุณก็โทรมาคุยกับฉันได้อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็ขอบคุณเขาเป็นการใหญ่เลยนะคะ แล้วผู้ชายสวิตเอยผู้ชายออสเตรเลียนะคะ น้องก็บอกเขาว่า อุ๊ยเงินคุณจำนวนมากเดี๋ยวฉันจะโอนให้คืนให้คุณนะ เพราะว่าฉันตัดสินใจที่จะคบกับผู้ชายสวีเดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรามีแผนว่าเออแบบจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยบอกว่าขอให้ฉันได้ โอนเงินคืนให้คุณเถอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอกฉันให้คุณ คือแบบน้องอึ้งน้องอึ้งเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ยน้องอุ้ยเงินจำนวนเยอะมากเลยนะ ไม่เอาฉันเกรงใจน้องพูดอย่างนี้นะ คือฉันจะโอนเงินคืนให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็คือแบบว่าเขาก็เลยว่าไม่เป็นไรเขาไม่เอา เพราะว่า เขาก็ลงทุนให้ผู้หญิงที่อยู่ ทางใต้เหมือนกันเปิดร้านเสื้อผ้า เซอร์ไพรส์เลยค่ะ คือแต่ก่อนคือผู้ชายออสเตรเลียค่ะเขาไม่ได้บอกน้องเลยว่าเขาคุยอยู่กับผู้หญิงทางใต้ แล้วเปิดร้านเสื้อผ้าให้กันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็บอกน้องว่าเวลาเขากลับไทยเขาก็ไปหาผู้หญิงคนนี้ทุกปี มันเลยทำให้น้องเฮ้ย นะ เนี่ยค่ะ คือผู้ชายฝรั่งเขาก็ไม่ได้คุยแค่กับผู้หญิงคนเดียวนะคะ คือเขาก็คุยกับหลายคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้น้องเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ย ถ้าเกมนี้น้องไม่ได้เจอกับป๊าป๊าไม่ได้เจอกับสามี น้องจะเป็นผู้หญิงที่โดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเหมือนเราจะอยู่ในช่วงระหว่างที่เขาคบซ้อนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเออแบบไม่เป็นไรฉันให้คุณ ก็คือว่าฉันไปเมืองไทยทุกปี ฉันไปตีกอล์ฟฉันไปเล่นกอล์ฟฉันก็จะไปหาผู้หญิงคนนี้ทุกปี ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไง คุณก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉัน และฉันคิดว่าเงินจำนวนนี้มันก็จะทำให้คุณตั้งตัวได้ในระดับหนึ่ง เขาก็พูดอย่างนี้นะคะ คือแบบน้องขอบคุณเขามากเลยนะคะ และทุกวันนี้นะคะ เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็คือยังเป็นเพื่อนกันในไลน์นะคะ ก็คือสามีน้องก็รู้ ก็คือแบบว่าน้องก็เหตุผลว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต น้องก็ได้เจอเพื่อนต่างชาติที่ดี โดยที่แบบว่าเขาไม่มีพิษมีภัยอะไรกับเรา คือเขาพร้อมที่แบบว่า นะแบบเหมือนพร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับเราให้เงินเรา อย่างผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะน้องก็เอาเงินเขามาใช้หมดแล้ว แล้วน้องก็จะคืนให้เขาในที่นี้ก็คือว่าน้องก็คุยกับป๊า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 ก็บอกว่า ไม่เป็นไรฉันจะคืนฉันจะเอาเงินของฉันคืนให้กับเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราประทับใจน้องก็บอกเขาว่าไอ้แฟนของฉันเขาจะ โอนเงินให้คุณเลยเขาก็บอกไม่เอายังไงคุณก็เป็นเพื่อนที่ดีและทุกวันนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ทั้งสองคน เดี๋ยวน้องก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเพื่อนสองคนนี้เขาโทรมาปรึกษาน้องเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเป็น คลิปต่อไปนะคะ แล้วน้องก็จะมาแชร์ทุกเรื่องราวให้ได้รู้นะคะว่า ก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะหลอกผู้หญิงไทยอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวผู้หญิงไทยเราก็หลอก ฝรั่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงมาฟังนะคะในคลิปหน้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ